สร้างออนแบบนี้แท้อาหารสั้นสูงนะพี่น้อยบันนี้จะได้สูงและสูงสมซื้ออรีภูทักทายสบายดีพบกันเส้นเก่าเส้นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก่าพบกันวันนี้กะพาไปหายู่หากินคือเก่าคือเดิมพี่น้อยบ่มมี่พี่เด้อ,ดอ พาไปหากินคือเก้าอันดาวว่าสิไปหาเกบเพ็ดพี่น้องเม่์เราไปโซนนั้นน่ะเราเห็นเราว่าเห็นเฮดบดเราว่าก้อกรลังงามนะดาวก็เลยว่าสีไปหาลองเบิ้งพี่น้องสีได้บทนี้เลยแหละได้หินเพื่อนเราแล้วก็ไปหาลองเบิง้งป้าพี่น้องลุ้นไปเบิ้งน้ำกัน่าดาวสีมารจะบอกวันนี้รื้แน่ไดมาตอนนี้ก็มาเหาะแร่พี่น้องโซนมั่นคือเก้าคือเดิมมนันเราเคยหานั่นแหละเลอเากาไปหาเละเบิง้งแถวโตแถวนี้แหละคือเก้า มาว่าลายยายห้างไปกันเลยพี่น้องนี่มาเบิ่งต่อนี่ต่อทำอิฐเอาเฟยเอาเฟยหามันเป็นต่อไมมซี่อพี่น้องบาตมาแล้วนี่นี่นี่กำลังงามเลยบัตดูกำลังออกกำลังงามพี่น้องเอ้ยอืมนี่หน้าต่อนี่กันนี่ ก็ลืมโอ้ได้นี่นี่ตัวนี้ไงเติบเลยกินได้ละที่เราเก็บเอาตัวไงอันนี้มันยังน้อยอยู่ปะไว้เมืนเน่อเอ็นมาเก็บอีกนี่งามๆเน้นๆเลยพี่น้อยผูดอกนาดอกไงครับเด้ ง่ายถ้าอ้วบคักเลยพี่น้อ,อยนี่นะ<อ>ปุ๊บเสแล้วเดี๋ยวเอาไปเลาะบางต่อไหมอย่างนี้พี่น้องไปเลาะบางหมดอื่นต่อเอามาต่อแรกเอามาเลยเดี๋ยวไปลุ้นต่อต่อไปว่าสีมานอีเยือบ่หรือไม่ได้มีเธอต่อเดี๋ยวในกระเป๋จักดอก เลาะมานี่เห็นเฮ็ดขาวมันนี้พี่น้องเอ้ยนี่โอ้โดอดแค่เงีงามๆเลยกินี่เก็บเฮ็ดบดบันนี้เฮ็ดขาวบันนี้นี่มันหนักมันบานเลยป่ะเอาไปลเลาะแถวเข็มโฮบันนี้แล้วมีเข็มโฮกันเนาะพี่น้องมาเห็น เห็ดแตมะมงอีพอนี่ล่ละนี่ดกได้เพิ่นกันนี่กูโมงอยู่ให้นี่เป็นมนะนะก้องลงมานี่มะบักญ่ๆเห็ดแตมะมงเห็ดทาบห็นตัวนี้กเ็เคยอ,อ อันนี้ก็อ้อยอยู่นะพี่น้องแต่ยังมูใหญ่เห็นอยู่บุเป็ดอ่อด้วยเนี่ยนี่น่องด้วยในนัเลือดเอาตัวใหญ่ๆเลยตัวน้อยกระป๋าไว้เดี๋ยวมืออื่นมาเก็บอิเลเอาประมาณนี้อันนี้ป๋าไว้อันนี้มืออื่นเทามาเก็บมาอิต่าไปโตัวนี้ก็มีอยู่พี่น้องเลย สบสามดอกบริหลายดอกนี่เอาตัวละนิดตัวละน้อยเอาตามตัวนะบรหลายขอนใหญ่กับบอ้อจากเธอมือใดก็ได้อนใหญ่อ้อนี่เาก็สิได้าบมือะดอกนี่กระดอกนึงสิได้แกงอยู่่เนาะพี่น้องเนาะ มาบอนนี้กลับมาหอดบอนเก่าบอนเดิมป้าวฮัดนะพี่น้องบานหมดเลยมาเมื่อนั้นนะฮะดาวกลับบอนได้มานะอีคิดว่าเพิ่นยาอ่อ,อกเลยกลับบอนได้มาอีมาเมื่อนี้ค่ะเต็มอ,อยู่ความลายพี่น้องเอ้ยผู้ด้แมนน่นอีแหละบานนี้เฮ็ดดินก็อ่พี่น้องเอ้ยนี่นะ ป๊าดอันนี้นะเห็ดไข่ป่ะพี่น้องเเฮ็ดอีจังนี่นี่เห็ดดินกอ้เห็่ถังกอ้บ้านนี่เอาตัวใดเลยทางเห็ดยึดถังก้อนพี่น้องทางเห็ดเบิดก้อนแหน่เห็ดเบิดก้อนเห็ดอันนี้แล้วค่อยมาเอาทีหลัง ไม้ก็หักบันนี่นี่ได้ยไปะดโออสูงก็ออเฮ็ดกะน,นี่ลงมาแล้วโูสร้างออกแบบนี้แท้ อาหารสั้นสูงไหมพี่น้องในบ้านนี้จะได้สูงและสูงสมซื้ออะไรผู้ังเดอร์ผู้ดสูงอะไรพี่น้อยสีพเถิงและแย่ี่กด้ เดีบยวป่ะเด็น้องเอ้ยแงลงมาแล้วละนี่บานมาแล้วแต่กระยังมาทานถึงว่าแก่มาเท่าเดพี่น้องอยังกินเป็นอยู่น้นกระยังอ่อนๆอยู่ได้ เติบยาวแย่ลงมาก็ได้เฮาเก็บเมื่อแรก็ได้ประมาณนี้พี่น้องได้เครื่องกระยั่งบางไงยอยีกนึงแม่หลายเติบได้เฮ้ยาฮาเก็บเฮ็ดไข่ตัวกันนี่เฮ้บดก็เอาให้ดินก็นเอาพี่น้องเอ้ยนี่บ้านดาวเออเฮ็ดไข่ยอย่นี้นะแต๋อประหว่าบ้านพี่น้องเออเฮ็ดไปทั้ง มาได้สองดอกออได้ขั้นนี้ไม่เคยออกปกติกปะปกติน่ะนี่อยู่ในโหนี่นะสีออกละคือแต่ละปีดาวมาเอาไะเป็นคู่เป็นกระตาเพละ่ะนี่ยู่ก่อนทางไงเลยน่าด้ดจะ่ปหักเริ่มอ้อแล้วพี่น้องปกติกันอ้อแถวนี้แหละ อามานะสิเห็นสลาดนด้เลยแถวนี้อันนี้คือที่ยังบวนอ้ะดอกอยู่ในเนี่ยพวะวามันยังบวนในแห้งเนาะฝนตกดุทางนี้ผัดมันสว่างแสงแดดทึกมันก็เลยออกก้นหลังจากเก็บเห็ดแล้วก็เ้ากะเลาะมือบบนนี้พี่น้องอยังเลาะมือเห็ดห้าก็ได้พวกแกงแล้วก่อนมือเ้าเอามาไม่ก็ไม่น้อย ดาวคือจะกินสม้มเอามะางียอก่อนีน่้นชุกแดงฉลานอยู่แต่สะอ่อนทั้ทงทั้งโค้งหลายกกเลิกก็เป็นลายพี่น้องปีนี้นะเป็นคนเป็นเงาอยูอ่เดี๋ยวเอาหักเอาเมือ่อพี่น้องเอามากินสม้มนี่ มเงี่ยกันเอาแล้วบบดน,นี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อยมือได้บัดน,นี้สำหรับมือน,นี้ก็ซรัมนีน้นและพี่น้องไอ้ดาวกับโบมีพี่เลอไลพบกันคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย